ชนะน็อกยกแรกอาลีบารามีซาเมตเอาไว้นะครับแล้วก็จากที่เรียนไปที่กุ้ยช่ายแจ้งไปนะครับ แต้มตอนนี้นี่ก็มินเมย์ครับคือแพ้ไม่ได้ครับแพ้ตกรอบนะครับนี่คือมวยรอบปุ๋ยไข่มุก คาดเชือก67กิโลกรัมครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับมวยรอบคาดเชือกปุ๋ยไข่มุกขอบพระคุณปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นี่เพชรเอกต้องลุ้นให้ ปูซานเนี่ยแพ้นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองเนี่ย เข้ารอบครับ โอ้โหลุ้นกันหลายกระทอกเหลือเกินครับขณะที่ทางฝั่งของกรุ๊ป B เนี่ย เซซาโฮกิซาเลียนครับกับทางด้านโพย่าปารามี่ครับ ก็ถือว่ากอดคอลอยลำเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แหมแล้วดูมุมขาวเนี่ยสุดสาคร สัปดาห์ก่อนนี่ก็แหมยังแค้นอยู่ครับ โดนตีเสมอจาก แอนเดอร์สันซานติเอโกนะครับเดี๋ยวดูว่าภาค 3 จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เอาละครับความกดดันเนี่ยอยู่ที่ปูซานนะครับ ขณะที่เซยซาโฮครับ เรียกว่าเขาตุนผลงานใน 2 นัดแรกไว้ดีครับ3 นัดเนี่ยมี 5 แต้ม เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงมากครับ ลุยเลยครับยก 1 ครับแม่เดินเข้าหาครับเซยซาโฮ
ซ้ายเจาะไปครับซาโฮเจอแข้งซ้ายดักไว้ของปูซานครับ แข้งซ้ายเจาะล่างมาครับซาโฮเจอแข้งขวาของปูซานครับ ของเรานี่อาวุธรวดเร็วแล้วก็หลากหลายครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าเขามีลูกหนักๆเหมือนกันครับโอ้โห แม่กำลังจะพูดเลยครับ โอ้หมัดนี้เซไปเลยครับกรรมการเสมาทิพย์คีรี ต้องนับครับ โอ้เราไฟนี้แพ้ไม่ได้ด้วยแพ้ตกรอบนะปูซานนะฮึดหน่อยเอ้า
เอาละครับแม่เพราะว่าเต็มที่นี่เสมอเนี่ยจะยังเข้ารอบนะครับจากผลของจำนวนน็อกที่มากกว่า เอาละครับแม่ยักษ์เล็กตอนนี้เป็นยักษ์ล้มไปแล้วครับแม่แล้วยังโดนตะลุยอยู่ครับ โอ้อย่างที่บอกครับว่าเซยซาโฮนี่คือเป็นมวยที่กำปั้นอันตรายมากครับ นี่ครับช่วงต้นเกมต้องพยายามจะเก็บอาวุธไว้ก่อนครับโอ้โห กองเชียร์แฟนคลับนี่ตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วครับ ดูครับยังเดินก็โอ้ไปอีกทีครับล่วงอีกหนึ่งนับครับ โอ้ขอให้โดนเลยครับหมัดของเซซาโฮครับ หมัดแกนี่ยังกับระเบิดเวลาครับ ขอให้โดนครับตูมเดียวหล่นเลยครับเอาละครับนับสุดท้ายรอดไม่รอด
เดี๋ยวดูครับ รอดหรือร่วงครับ โอ้แล้วแหมอีกทีหนึ่งครับ พอเลยครับเป็นนับที่ 3 ก็ตาม กติกาก็เป็น TKO ไปเลยนะครับ คุณหมอจิรศักดิ์อุภาชาติครับ ขึ้นมา ดูแลความปลอดภัยนะครับ โอ้เนี่ยครับ แม่หมัดแกโดนไปแล้ว มีซึมมีเมาครับ กิซาเรียนครับ ดูจังหวะซ้ายเนี่ยครับ
โอ้ดูครับเต็มๆเลยนะครับแหมแล้วหมัดเนี่ยมันช็อตคล้ายๆกันนะครับนับ1แล้วก็นับ2ครับ นี่ครับโอ้โดนนี่ก็แหมเข้าบริเวณกกหูครับ กกหูยังลูดครับยังล่วงครับ นี่ก็พยายามจะเอาตัวรอดแล้วนะครับในช่วงช็อตสุดท้ายครับแล้วฟันศอกนี่โอ้ไปเลยครับ แหมล่วงตรงนี้ไม่พอครับยังล่วงตกรอบด้วยนะครับปูซานก็กอดคอสกุลชัยเล็กครับ ตกรอบแรกไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นสิงห์ขาวกับเพชรเอกที่เข้ารอบนะครับ
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout white corner Seyed Saho from Iran.